ถ่ายได้เพราะว่ามีแต่ไทยเดียวกันนะคะโซนนี้ โอ้โห เขาใช้ยังไงกันครับเนี่ย แล้วต่อไปก็จะได้ปิด ปิดสัญญาณแล้วนะคะทุกท่าน มี Wi-Fi ด้วย แผนที่ มีแผนที่ให้ดูด้วย มันนอกอีหลีเด้หนู โอ้ เส้นทางการบินนะคะ ป๊าด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบกว่ากิโล ฮ่องกง ไทยแลนด์ ฮ่องกงนะคะ เดี๋ยวเรารอตอนเคลื่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ยังอยู่ที่สนามบินนะคะทุกท่าน Bangkok to Hong Kong flight number Bangkok to Hong Kong สามสิบสามองศา พี่อยู่
ผมอยู่คนเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวเลย
เข้ามาก่อน
ไม่ว่าผมได้อยู่กลางไม่ใช่เลย
I'm sorry. Ladies and gentlemen, Emirates is on the lookout for one Miss Kaniba.
Ladies and gentlemen.
Miss Kaniba, if you are on board the aircraft,
โอเค พี่มาหาค่ะ ตรงนู้น ตรงนี้ใครเนี่ย ละแวกนี้มีแต่คนกันเองนะคะ ถ่ายได้ค่ะ ถ้าเป็นละแวกอื่นถ่ายไม่ได้นะคะทุกคน น้องไอคิวแม่บี แม่บียังอยู่ตรงนี้นะคะ นั่งใส่แม่
นั่งนี่ ลูกให้พี่แมนแล้วเขา แล้วมองนี่เด้
ไม่รู้
ยายนั่งคนเดียว ยายเพิ่นคบ เอาเด็กน้อยไปนั่งทำเราอีกคน พี่ป๋อมแป๋มเหงามากเลยวันนี้มาคนเดียว คนเดียวแต่ว่า สวัสดีค่ะ คนนี้ใครรู้จักไหมเนี่ย เขินเขินด้วยเขิน
พี่แมนค่ะ คนกันเองค่ะ รอบๆมีแต่คนกันเอง แอดมินเม้นอยู่ตรงนู้นค่ะ อันนี้ของคุณแม่ แม่บีนะคะ ยังสาวอยู่นะคะ
ปักชา
พ่อหลาอยู่ไสล่ะ
สลับกันอยู่นั่นนี่มีสอง
พ่อหลาอยู่ข้างหลัง
คือว่าสอง
Sorry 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 No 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 เป็นเพียงอะไรเขาต้องแบบว่า เป็นพลัง เดี๋ยวเราแบบ ต่อก่อนนะคะ เรา ไม่ฟัง เฮ้ย ลืมเอาที่ชาร์จแบตมา
ไม่รู้มันได้สามลูก ไม่สองลูก ไม่ไปว่าเอาว่า
เราสามารถ ดูหนังฟังเพลงได้นะคะ แป๊บนึงนะคะทุกท่าน อันสากวาน นี่เนาะพี่น้อง หูฟัง ไปฟังเพลง
รอพ่อสองจะก่อน
ใช่
เราอยากให้ไป งานใหญ่ ต้องสามารถเนี่ย
โอเคนะคะ
นั่นแหละร้อยเพิ่นไม้อยู่เนี่ย ร้อยเพิ่นไม้อยู่เนี่ยจะได้เปลี่ยน
คือบ่พี่น้องคือ
เฮ็ดแต่หน้ายายแต่หน้า
ใช่แหละ เป็นยังไง โอเคไหมป๊าป๊า ยิ้มได้แล้วพี่น้อง หลังจากที่แบบว่ายิ้มบ่ได้ หิวข้าว พ่อเข็มค่ะพี่น้องค่ะ Are you okay คุณพ่อ จักโอเคบ่โอเค
A very good uh,
Very
afternoon, ladies and uh, gentlemen from the flight deck.
good.
My name is Thomas Hutter. I'd like to welcome aboard this Airbus three eighty service from Bangkok to uh, Hong Kong.
เป็นเครื่อง บินที่หกร้อย กว่าที่นั่ง
And join me on the cockpit side, my colleagues in the
อันนี้ เว้าสู่ผู้เพิ่นบ่ได้ไปฟังพี่น้องค่ะ
Roger
หกร้อยกว่าที่นั่ง คันบักใหญ่
Biren. And for your safety and comfort, uh, responsible in the cabin, we have Purser
แอร์มีแต่ฝรั่งอ้อยต้อย มีแต่ผู้งามงาม
Yanis Kesisis with his team.
แล้ว ทีนี้
Well, at the moment, we're just closing the last door, so should be uh, another few minutes and then we'll be on our way as planned.
แอร์ มีแต่คนสูงๆสวยๆ
The flight time today, two hours and fifteen minutes at an altitude of thirty-nine thousand feet.
มีมีปลั๊กเสียบ
That's close to
ใช่มันเสียบปลั๊กได้
nine hundred meters.
accessory ค่ะพี่น้อง
Looks very good. However, I do recommend the seatbelts
อีพ่ออยู่ อั่น ชั้น อั่น
Pretty similar to what we see here in Bangkok, around temperature of thirty-four degrees centigrade.
Business Class อยู่ชั้นเทิงเทิง อันนี้เป็นชั้นล่าง เครื่อง บินลำนี้มีทั้งหมดสองชั้น
Of course, I come back to you trust the seat comfortable and wish you a great flight.
มีหกร้อยกว่าที่นั่ง
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลย
ยืมชาร์จนำแหน่เด้อพี่เด้อ
นี่เอาไปซ้ายหนึ่งพอดีเลย ไม่มีใครนั่งตรงนี้พอดีเลย
นำอ้ายบ่มีหม้องชาร์จติ
อันนี้ไม่ไม่มีเสียบเสียบตรงนี้
سيداتي وسادتي، طاب مساءكم، أهلا بكم على هذه الرحلة إلى هونغ كونغ.
เอาบ่
نرحب مجددا بأعضاء Emirates Skywards.
แสดงว่าหม้องเรานี่บ่มีผู้ นั่ง
أفراد طاقم الرحلة اليوم يأتون من اثنين وعشرين بلاد ويتحدثون اثنين وعشرين لغات لمساعدتكم طوال مدة الرحلة،
น่าจะบ่มี
ป๋อมแป๋มเหมาสองเบาะค่ะพี่น้อง
وشكرا.
ลากของนี่ก็สบายเลย
อืม แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
Good evening, ladies and gentlemen, and welcome aboard this flight to Bangkok. Welcome back.